ปฟังเสียงนกกับกล่อมพร้อมเพรียงเป็นเสียงเพลงที่สุขใจสายลมมาอเอาตียังกีแล้วผมนี่มาแล้วครับพี่น้องสองตัวเริ่มเเฮ้ยปลาอะไรปลาทูครับพี่น้องหลังยอดเลยเสบๆอีหลีตองตอนเช้าตัองเท่ตอ้งแท่

ไตลอเลยแม่น้ำเจ้าพยาเห้ยกฮ้ยี้ไอ้เหี่ยขี้เนี่ยไม่กล้าเลยเนี่ยไอพี่ะนพี่ปดเันเตไงขอนแรกก็ขอไม้ไอพี่ทำยังไงเราเปนักคอนเทนต์ไงขอบอกไม่เกินนะ

ตอนแรกขอนไม้ตอนแรกขอนไม้ตอนแรกขอนไม้แตนี่เก่งอไอะตลกดีวะมาเอาโบง่วงง่วงอะไรทำสภาพงี้นี่ดูกระชังใส่ปลาขวดบลาเลยแดดคนเดียวเอาเงี้ยเาไปโยกกลัวเป็นลูกแล้วลูกปะาบิดเป็นล